วันนี้ไม่ได้มาแนะนำปืนนะครับผมแต่ว่าจะมาแนะนำว่าเกม Call of Duty Modern Warfare ภาค สาม เปิดให้เล่นฟรีคุณผู้ชม ในทางนี้คือฟรีคือฟรีจริงๆนะ เออไม่ได้เสียตังค์แต่ว่าเงื่อนไขเลยคุณผู้ชมจะต้องไปสมัครเอ่อเกม Pass P เนี่ย pcgamepass ของเขาเรียกว่าอะไรนะของ Xbox หรือเปล่าเออซึ่งมันจะเสียรายเดือนประมาณเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นปะตรงเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเออแล้วก็ทีเนี้ยคือจะได้เล่น Call of Duty Modern Warfare คือฉบับเต็มเวอร์ชันเต็ม จะเป็นเวอร์ชันเดียวกันกับใน Steam เลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าคืออันเนี้ยคือเราเล่นผ่าน pcgamepass เออถ้าเกิดว่าเราซื้อใน Steam อ่ะ ตอนนี้ก็คือราคาพันสองเออ แต่ว่าในในเนี่ยในเนี่ยจะราคาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท คือเสียแค่นั้นรายเดือน เออ <laughs> โอเค ก่อนอื่นเลยเราต้องสมัครตรงนี้ก่อนนะ สมัครนี่เห็นไหมข้างบนนี้ปุ๊บสมัคร กดติ๊กเข้าไป อันนี้คือกรอกอันนี้ของเราไปปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมจะขอเซ็นเซอร์ไปก่อนแล้วกัน โอเคปุ๊บกด Gmail ที่เราสมัครไว้กับตัว Microsoft นะ เออ ใครที่ยังไม่มีก็สมัครเอาไว้ก่อน แล้วทีนี้มันจะส่งโค้ดเข้ามาใน Gmail ของเรานะ แล้วทีนี้เราก็เอาตัวเนี้ยรหัสที่เขาส่งมาให้อ่ะกรอกเข้าไป อ่า โอเคปึ๊บไป แล้วก็ถามว่านี่ปึ๊บโอเค กด yes ไปเลยครับผม กด yes ไปแล้ว ทีนี้ก็รอสักพักนึง อ่า มาแล้วทีนี้เห็นไหม เห็นไหมลงชื่อก็ใช้เป็นที่เรียบร้อยปุ๊บ แล้วทีนี้เราก็สามารถดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแอปเข้ามาได้เลยปุ๊บ ดาวน์โหลดติดตั้งอะไรเรียบร้อยปุ๊บ แล้วมันจะขึ้นหน้ามาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะพาสมัครเลยพอ พอเราติดตั้งแอปของ Xbox เสร็จแล้วใช่ไหมปุ๊บ กดเข้ามาที่คำว่าเช็คอินข้างบนนี้ครับ กดเข้าไปก่อนปุ๊บ เช็คอิน อ่า มันจะไม่มีภาษาไทยนะแอปตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวที่เราสมัครเมื่อกี้เลยทำเหมือนกันเป๊ะเลย เออ เหมือนเหมือนเมื่อเมื่อกี้เลย เหมือนเช็คอินเมื่อกี้เลยปุ๊บ ทีนี้เราเรากดแค่คอนเออ continue ไป เออปึ๊บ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  มันจะขึ้นมาเหมือนเดิมเลย อ่าสำหรับใครที่ไอ้นี่ไปแล้ว มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไอ้นี่ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เรากรอก Gmail เหมือนเมื่อกี้ แล้วมันจะส่ง password เข้าไปที่ Gmail เหมือนเดิม อ่า เรากด let's go ไปเลยปึ๊ดอ่า เห็นไหม มาแล้ว เหมือนเดิมปึ๊บ กดเข้าไปที่ Game Pass นี่ มาแล้วอุ้ย เกมเยอะจังวะ เฮ้ย เอาจริงเกมเยอะนะเนี่ย เฮ้ย เกมนี้มีด้วยว่ะ อันนี้คือเกมฟรีทั้งหมดนะคุณผู้ชม นี่เห็นไหม สามารถกด install ได้เลย เห็นไหมไม่ต้องเสียตังค์ แต่ว่านี่คือระบบเช่านะ คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าอันนี้คือระบบเช่านี่ อุ้ย มี Assassin Assassin's Valhalla อุ้ย อยากเล่นมานานแล้ว <laughs> นี่คือเกมฟรีทั้งหมดนะมี Fallout ด้วยว่ะ Zombie Army อุ้ย มี Tomb Raider ด้วย ดูดิ Minecraft ก็มาว่ะ Minecraft Watch Dog อันนี้อะไรอ่ะ นี่อันนี้ไม่คุ้นเลย Valorant Valorant ฟรีอยู่แล้ว อันนี้ไม่แน่ใจว่าฟรีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปดูมา Yakuza อันนี้ก็ฟรีว่ะ ว่ะ เกมฟรีเยอะมากคุณผู้ชม เฮ้ยมีอันนี้เลยว่ะไอ้ Rainbow Six เออเนี่ย Rainbow Six แต่ผมไม่เคยเล่นนะ แต่ว่ามันเกมมันตายง่ายเกิน <laughs> มี Ark Survival เฮ้ยเดี๋ยว Ark ภาคไหนวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ Ark ภาคเก่า นึกว่าเป็นภาคไอ้ที่เขาเอามารีเมคใหม่โอ้โหตกใจหมดเลย นึกว่าจะต้องซื้อ เอส เอส ดี ใหม่แล้ว <laughs> เพราะว่าตัวที่มีอยู่ตัวนี้ไม่พอแน่อู้อันนี้คือฟรีหมดเลย Star Wars Diablo อะไรพวกนี้ Fallout Ark Survivor Forza ห้า ด้วย เอ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ เอ้ย มีเกมนี้ด้วยอ่ะ มาเรามาเข้าโจทย์ของวันนี้ของเรากันเถอะคุณผู้ชม นั่นก็คือนี่แคปกดเข้าไปปึ๊บ กด install ไปครับ ทีนี้มันจะถามหาไดนะ ผมแนะนำว่าเป็น เอส เอส ดี หรือไม่ก็ เอ็ม ดอท ทู ผมไม่แนะนำว่าให้ลง hard disk เพราะว่าเกมสมัยเนี้ยแม่งคือต้องโหลดเร็ว โหลดเร็วอะไรทุกอย่างแม่งต้องเร็วหมด ถ้าเกิดว่าไปใช้ hard disk อยู่มันคือมันช้าไง เออ hard disk มันช้า มันไม่ มันไม่ทันกินเว้ย เอาจริงๆ โอเค กด install ไปครับ แจ๋ว นี่เห็นไหมกำลังขึ้นแล้วกำลังขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากดูผลการดาวน์โหลดเหมือนพวก Steam อะไรพวกเนี้ย กดมุมซ้ายล่างสุด กดเข้าไปปุ๊บ นี่เห็นไหม นี่กำลังโหลด สองร้อยสิบเจ็ด จิก <laughs> ให้ตายเถอะ โอ้ my god เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งอ่านี่ไงเริ่มขึ้นมาแล้ว โอเค เริ่มขยับแล้วคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วเลยแล้วกัน รู้สึกว่าน่าจะนานอยู่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เกมโหลดเสร็จแล้วครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้คือเราได้ทำการโหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมโหลดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นคำ play play แล้วคุณผู้ชมก็กดไปเลย อ่าเดี๋ยวปุ๊บขึ้นมา ตั้งปุ๊บกำลังเข้าเกมกำลังเข้าเกมรอสักครู่รอสักครู่ เหมือนว่าจะได้เชื่อมต่อ อ่าเขาเรียกอะไรนะ Activision เออ อีกรอบหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำการเข้าเกมไปที่เรียบร้อยคุณผู้ชม เดี๋ยวรอมันโหลดสักพักหนึ่งนะ อ่า มาแล้วปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้ขึ้นอะไรมา โอเค กดฮึฮึฮึอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค ถ้าเกิดว่าเรามีเรามีเอ่อ ไอ ดี Activision อยู่ก็คือกดล็อกอินตรงนี้นะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็กดสร้างบัญชีนะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีแค่นั้นแหละ เออ โอเค ผมจะขอปิดบังข้อมูลตรงนี้ไว้ก่อน อ่า พอเรากรอกเอ่อ Gmail ที่เราสมัคร Activision เอาไว้แล้วก็ password เสร็จ เรากดล็อกอินได้เลยครับ มาดูที่ว่ามันจะเชื่อมให้ไหม คือ ไอ ดี ตัวนี้สามารถเชื่อมได้ทั้งกับโทรศัพท์ได้ด้วยในเวอร์ชัน mobile อ่านี่ไงเห็นไหมมาแล้ว NOTGamer นี่ไงวู้โอเค กดดำเนินการต่อไป อ่าไม่ใช่ตอนนี้ ข้ามไปก่อน โอเค ให้ restart หนึ่งทีแจ๋ว อ่า พอ restart เสร็จปุ๊บ เกมมันจะเข้าเกมอัตโนมัติอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชม คือไม่ต้องไปกดคลิก เอ่อ เปิดแอปเพิ่มนะ เดี๋ยวมันจะเข้าเกมอัตโนมัติเลย โอเค คุณผู้ชม หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วคือ นี่เห็นไหมคุณผู้ชม จากนี่ นี่ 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 เห็นไหมปลดล็อกไปที่เรียบร้อยคุณผู้ชม เฮ้ย นี่คือเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อตัวเต็ม หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ตัวเต็มจริงก็สามารถจัดได้เลยครับ คือไม่ได้ห้าม เออ เกมยิ่งยิ่งสนับสนุนของของแบบของแท้ เออ เกมผู้พัฒนาเขาจะชอบนะ แต่ว่า คือใครที่มีงบน้อย แล้วอยากเล่นตัวเต็มก็สามารถทำแบบที่ผมทำได้เลย เออ อันนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องซื้อตัวเต็มอยู่แล้ว เออ <laughs> คือสนับสนุนของแท้เขาหน่อยเว้ย เออ ไม่ใช่ว่าเราจะรอเล่นฟรีหรือว่าอะไรอย่างเดียว <laughs> คือกูเพิ่งจะมาซื้อนี่แหละ เออ ดี มันก็จะมีโหมด เอ่อ หลายโหมดนะ เดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อน โอเค กดแป๊บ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 กดเข้าไป อ่า เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยังไม่ได้เริ่มเลย โอเค หูหลายโหมดมาก เอาจริง เดี๋ยว shader ยังโหลดไม่เสร็จเลย <laughs> หลายโหมดมากคุณผู้ชม ดูดิ สังหารโหด ลุกลาน มันมีให้เล่นเยอะมากๆเลยนะ เอาจริงๆไม่รู้ว่าจะเล่นหมดหรือเปล่า เออ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เปิดให้เล่นฟรีใช่ไหม มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่โหมดอะประมาณ สามสี่โหมดที่จะเปิดให้เล่นฟรีอะเออ เออนี่ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกันเหมือนกัน อืม แต่ว่าคือเนื้อเรื่องอยู่ไหนวะ เนื้อเรื่องได้ไหมอะผมไม่แน่ใจว่า Black Ops มันจะได้หรือเปล่านะ เออ เดี๋ยวผมลองไปศึกษาหาข้อมูลดูก่อนว่า Black Ops ก็จะลงในเกม Plus หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าลงนี่มึง Amazing มาก โคตรเวอร์เลยเอาจริง เออ เดี๋ยวผมหาเนื้อเรื่องก่อน เนื้อเรื่องไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะ เนื้อเรื่องนะ จะมี multiplayer มาถึงตัว อืม ไม่น่าจะมีเนื้อเรื่องว่ะ เออ ถึงมีก็ไม่น่าจะได้เล่นอะ <laughs> เพราะดูเขาดูเขารีวิวมาหมดแล้วอะเออ โอเค คุณผู้ชมหลักๆเลยมันก็จะประมาณนี้เลยนะ ตามที่ผมได้ทำการ สมัครให้ดู เออ ก็จะมีโหมดซอมบี้นี่แหละ หลักๆเลยที่ผมจะเล่นก็คือโหมดซอมบี้นั่นแหละ แล้วก็เก็บพวก อ่า skin ปืนเขาเรียกว่า skin camo ไออะไรนะ พวก โอเรออนอะไรพวกเนี้ย พวก โหดๆอ่ะ เออ <laughs> ผมยังไม่ได้สักกระบอกเลยคุณผู้ชมเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ผมเพิ่งจะได้ skin เงินเองอ่ะ เพราะว่าทำใน คอมมันค่อนจะยาก ยากโคตรๆเนี่ยผมจะได้เงินไปไม่กี่กระบอกเองนะ ประมาณสิบกว่ากระบอกเองอ่ะเงิน เฮ้ยใช่ปะวะ ใช่ปะ อ๋อยี่สิบห้ากระบอกแล้วนี่ไง เนี่ย ยี่สิบห้ากระบอกแล้วที่ผมทำได้นะ เออเนี่ยลายเงินเงินอย่างเงี้ย ถามว่าสวยไหมก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่หรอกจริงๆ จริงๆผมอยากได้ตัวนี้ เออ มาประดับบารมีไอเดียไว้ เออ เนี่ยแต่มันสวยมากเลย จริงๆอ่ะเราทำแค่ตัวเนี้ยเสร็จ มันก็ปลดล็อกตัวนี้ได้ มันก็ปลดล็อกตัวนี้ให้เลย เออ เราทำถึงแค่ตัวเนี้ย ใช่ คือนี่แหละหลักๆเลย คือ ก็คือผมจะเอามาทำอันนี้ให้มันเสร็จๆไป เพราะบางบางปืนมันทำยาก มันต้องทำใน multiplayer เท่านั้นเว้ย บางปืนนะนะ เออ บางปืนแม่งยากจริง อย่างเช่น เอส เอ็ม จี อย่างเงี้ย ผมโคตรเกลียดเลยแม่งให้ปลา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  flash stun อะแล้วก็ยิงให้ตาย ไอ้เหี้ย แม่งบางทีเราปาโดนแล้วปุ้มระเบิดปุ๊บ stun แล้วปุ๊บกำลังจะยิงปุ๊บแม่งศัตรูยิงมาปุ๊บกูสวนตาย เออศัตรูตัวอื่นมาเสือกอย่างเงี้ย เออ แม่งโอ้โหหัวร้อนจัด เออ มันต้องมาทำในไอ้นี่เว้ย multiplayer มันถึงจะง่าย โอเค คุณผู้ชมหลักๆเลย มันก็จะประมาณนี้ทำตามที่ผมสอนได้เลยรับรองว่าคุณได้เล่น Call of Duty Modern Warfare สาม ฟรีแน่นอน แต่ว่าเนื้อเรื่องกูไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน เพราะว่าในนี้มันไม่มีอ่ะ เออ เนื้อเรื่องอ่ะ เห็นไหม แต่ว่าเดี๋ยว เฮ้ยถ้า Black Ops ลงนี่มึงเอ้ย บอกเลยว่ามัน มันพะยะค่ะ ร้อยยี่สิบเก้า บาทนี่คือแบบแม่งโคตรคุ้มอ่ะ ได้เล่น Call of Duty Black Ops หก <laughs> ในราคา ร้อยยี่สิบเก้า บาท บอกเลยว่าคุ้ม ถ้าเกิดว่ามันเข้าจริงๆนะ แต่ก็ว่ามันมันไม่เข้าเออ ก็จะซื้ออยู่ดีนั่นแหละ เออ ซื้อตัวเต็ม เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า อ่ะ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ Call of Duty มันเป็นมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วใช่ไหม คือภาคหนึ่งปุ๊บ พอไปเปิดภาคสองปุ๊บ แม่งทิ้งภาคหนึ่ง คือทิ้งเลยอะทิ้งแบบ ทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยคือไม่ไม่มีไม่มีเหี้ยอะไรตามมาเลยอะคือแบบ skin skin อะไรที่เติมไปก็คือทิ้ง พอมาเป็นภาคสองปุ๊บ อ่ะ ยังดีที่เขาโยก skin ปืน ตัวละคร แล้วก็ปืนที่เราปลดล็อกเลเวลไปแล้ว เออ ย้ายมาภาคสาม แต่ว่าพอเป็นภาคสามภาคเนี้ย คือผมไม่แน่ใจนะว่า พอเปิดภาคหกปุ๊บ ภาค Black Ops ภาคหกนะ Black Ops ภาคหกเปิดปุ๊บ เขาจะทิ้งภาคสามเหมือนที่ทำกับภาคสองหรือเปล่า แต่ถามว่าทิ้งไหมภาคสองตอนนี้คือยังมีคนเล่นอยู่นะ เออพวก ดี เอ็ม ซี อะไรพวกนี้ยังมียังมีคนเล่นอยู่นะ คือไม่ได้ทิ้งแต่ว่าไม่มีการอัปเดตอะไรแล้ว ก็คือใครมีโปรแม่งก็เล่นแบบกระจัดกระจาย คือ จี เอ็ม ไม่สนใจแล้วกูแบบกูลอยชายแล้วกูมาภาคสามแล้วกูไม่สนใจมึงจะทำเหี้ยอะไรก็ทำไปอะไรประมาณนี้ <laughs> เออ พอมาเป็นภาคสามอะ ที่ผมชั่งใจว่าจะซื้อคือผมกลัวมันเปิดภาคหก แล้วมันทิ้งภาคสามเหมือนที่ทำกับภาคสองผมก็เลยยังไม่กล้าซื้อ เพราะซื้อไปปุ๊บเสียดายตังค์ ผมก็เลยรอดูโต ผม ตอนจบซีซั่นหกซีซั่นหกซีซั่นหน้าเหลืออีกประมาณ ห้าสิบห้าวัน ห้าสิบห้าวันได้ คือรอลุ้นได้เลยว่าแม่งจะทิ้งหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าทิ้งนี่คือมึงเชี่ยมาก เอาจริง <laughs> คือคนที่ซื้อมาเนี่ย คือแบบไม่ต้องไม่ต้องแบบ what the fuck อะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยเห็นไหม พวกตัวละครอะไรพวกเนี้ย คือแบบ นี่แหละ ผมชั่งใจอยู่ว่าแม่งจะทิ้งหรือเปล่า เอ้า เดี๋ยว เฮ้ย ได้ตัวละครนี้ด้วยด้วยวะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ตัวละครด้วย เอ้า เดี๋ยวนะ โอ้ my god ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรหรือว่าอะไรสามารถพูดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามี ปัญหาตรงไหนที่ไม่เข้าใจสามารถทักมาหาผมได้เลยหรือว่าคอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบคอมเมนต์ให้ ผมตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ ทุกคน ไปเลื่อนดูคลิปทุกคลิปได้เลย ผมตอบทุกคอมเมนต์ เออ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดให้ผมด้วย แล้วก็ผมขอ ผมขอ ผมขอ สิบไลค์อะ สิบไลค์ให้กับคลิปนี้ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วย จะเป็นกำลังใจที่ดีมากในการทำคลิปต่อไปคุณผู้ชม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ โอเค บ๊ายบาย